ผ่าปลากระเป้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ อินฟิชชิ่ง นะฮะ ก็วันนี้เรามาตกปลากันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามาตกชิงหลิวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพหมายกันวันนี้ว่าเรามาตกกันที่ไหนนะครับ นี่นะครับสภาพหมาย ก็จะเป็นอ่ากระชังปลานะครับ วันนี้เราจะมาลองตกอ่าข้างกระชังปลานะครับ อ่าอยู่สะพานข้ามแม่น้ำมูลบ้านท่าเรือนะครับผม ก็สภาพอากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ ฟ้ามืดครึ้มมาเลยครับ เหมือนฝนจะตก ฝนตก สามสี่ วันติดต่อกันแล้วครับ ผมออกหมายไม่ได้เลยนะครับ ฟ้ามืดครึ้มทั้งวันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่า อ่า เราจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ดูฟ้าใหม่แล้วครับ ไม่รู้จะตกได้นานแค่ไหน ยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมก็โอเคนะครับ นะนะ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเริ่มเล่นในระยะ สี่จุดห้า นะครับผม อ่า จะตกเป็นแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำไหลแรงมากครับ นะครับผม น้ำไหลแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็สายเมนวันนี้ก็ แปด ปอนด์นะครับ สายหน้า หก ปอนด์นะครับผม ตก สอง ตะขอนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงวันนี้มาลอง อ่าติดตามรับชมกันว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมอ่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ อ่ากด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับไปครับผม น้ำไหลโคตรแรงครับ อืม อืม อืมอืม ปลาปลากระเป้าครับ อ่าเอ้ย ปลาหมานตัวแรกครับปลาปลากระเป้า อืม อืม มาแล้วครับ นั่งอยู่นานครับนั่นนะ นี่ครับปลาตัวแรกมาแล้ว ปลาพรมนะครับ หมาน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 ตัวนี้ใส่กระชังนะครับผม นั่งรอ หลายชั่วโมงครับ ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงได้ครับ มันมีอาการอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นปลา อ่า พวกปลาไอเนี่ย ปลาสร้อยนะครับ ปลาสร้อยเยอะ อืมกระชังได้เปียกน้ำแล้วครับ หมาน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  น้ำไหลแรงพอสมควรครับ ตอนนี้ เหมือนแดดจะออกนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ มาพร้อมกับปลาตัวแรกเรานะครับผม โอ้ยหลุด โอ้โห หลุดครับท่านผู้ชม โอ้ย อุ๊ย หามึงเอ้ยนึกว่าปลาใหญ่ โอ้ อืมตัวเบลเลอร์เลยครับ ตัวนี้ดำเมี่ยมเลย อีกาดำ อืม ปลาพรมอีกแล้วครับ นี่ครับปลาพรม ไม่มีไซส์ใหญ่หรือไงเนี่ย ถอน ปลาพรมอีกแล้ว นี่ครับได้แต่ปลาพรมเลย มาแล้วครับผม ปากกาดำ อืม มาอีกตัวครับผมปลาพรมนะ ปลาพรมนะครับ กินห่างตัวมากครับ
Huh?
เรียบร้อย ก็โอเคนะครับผมสำหรับอ่า วันนี้ก็ ต้องพอเพียงแค่นี้นะครับผมเพราะว่า อ่าจุดข้างหน้าเนี่ย จุดข้างหน้าตรงนี้นะครับ น่าจะมีหินอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้เสียตะกั่ว แล้วก็ลูกหมุนนะครับผม ตัวเบ็ดไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็เวลาตอนนี้ อ่าบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งครับก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับหมายนี้เป็นหมายอ่ากระชังปลานะครับบ้านท่าเรือนะครับผม เนี่ยครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูล ก็จะมีกระชังปลาอยู่นะครับ ก็วันนี้มี น้า นักตกปลามา ตกปลาเหมือนกันครับอยู่ตรงข้ามผมเลยนะครับผม นี่ครับ ก็วันนี้ถือว่ามาลองหมายใหม่นะครับ เปิดหมายใหม่แล้วครับวันนี้ หมายใหม่เยอะแต่ว่า ไม่เชิงกับหมายใหม่ครับหมายแม่น้ำมูลนี่แหละครับแต่ว่าจุด อ่าเป็นจุดใหม่นะครับ เปลี่ยนจุดใหม่ไปเรื่อยครับ ลองดูครับว่าปลาตรงไหนก็ตรงนี้จะเป็นกระชังปลาก็ ที่ส่วนมากเขามาตกตรงกระชังปลา อ่าเจ้าของกระชังเนี่ยเขาจะมาให้อาหารปลาถือว่าเป็นการอ่อยปลาไปในตัวนะครับ ปลาก็จะมารวมกันอยู่แถวๆนี้แหละครับแต่ว่าวันนี้น้ำจะไหลหน่อย นะครับ ก็ตรงนี้มีหินด้วย ผมก็เสียชุดตะกั่วชุดตัวเบ็ดไปหลายตัวนะครับ ก็สำหรับอ่าเดี๋ยวเรามาดู ผลงานวันนี้กันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ จะมีปลากระมังมาหนึ่งตัวนะครับนอกนั้นเป็นปลาพรมนะครับผม แล้วก็อ่า ได้ปลากาดำมาหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนปลาพรมกับปลาไอกาดำเนี่ยผมจะปล่อยไปหมดเลยนะครับผม ก็ เก็บไปกินเฉพาะปลากระมังแล้วก็ปลา อ่าสร้อยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอ ถือว่ามาเทสหมายใหม่นะฮะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะไป พาน้าๆไปตกปลากันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็คงจะเป็นแม่น้ำมูลเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ว่า ต้องหาหมายใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ ต้องขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับผมยังไง ฝากถึงท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันก่อนนะฮะ นี่ครับปลาพรมกับปลาอีกาดำไปแล้ว